เราไม่สัญญา ว่าชีวิตจะสมบูรณ์ตั้งแต่วันนี้ ไม่สัญญาว่าทุกเรื่องจะง่ายดายไปหมด แต่เราสัญญา ว่าจะทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด ลงทุน และคิดค้นสิ่งใหม่ๆ ลงทุน กับบางสิ่ง ให้คงอยู่ตลอดไป เราสัญญา ว่าจะทำอย่างดีที่สุด เพื่อให้คุณและคนรุ่นต่อไป ได้มีคุณภาพชีวิตและอากาศที่ดีไว้หายใจ แสนสิริพร้อมจะทำให้โลกที่ทุกคนฝันถึงเกิดขึ้นจริง